ร้องไห้เลยนะ
เออ
เนี่ย
มากลับมาทำไม
เวลาไหนบอกทำไมรีบกลับจังเลย
ไปโรงเรียนนะโรงเรียนแม่งปิดประตูทุกวันเลยต้องไปเปิดประตูเข้าโรงเรียนทุกวัน
ตอนไหน
ตอนเช้า ไปเร็ว
เขาว่าไหมล่ะ
สาย
อ๋อสาย
สายน้ำกับเจนอ่ะ
ครูว่าไหมล่ะ
ตอน
เขาก็บอกมาว่าน้องบิเดียนมาโรงเรียนเช้ากว่านี้หน่อยได้ไหม
เรียนเด็กๆอ่ะ มีชื่ออื่นป่ะมีเพื่อนแบบชื่อที่เพื่อนตั้งให้ป่ะ
เนี่ยแปลว่าไม่ว่า
ไม่มีเหรอเขาเรียกชื่อนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ค่ะ
หนูตื่นไม่ไหวอะค่ะ
ชื่อตอนเกิด
ทำไมชื่อจีน
แล้วก็ชื่อใหม่เจนจิรา
อ๋อ
รักเดียวของเจนจิลา
คือมี
อ๋อ
อ๋อไม่รู้
รู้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 ลูกคนจีนเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้ หนูไม่รู้
ไม่อ๋อแสดงว่าไม่มี แต่จริงๆแล้วผู้หญิงแหละผู้หญิงคงไม่ค่อยมีชื่อสำรอง แบบชื่อที่เพื่อนเรียกอะ ยกเว้นชื่อพ่อชื่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
เอออ้าวทำไมเดี๋ยวทำไมก็เรียกชื่อพ่อชื่อแม่อยู่ดี
เขาตลกสุดแล้วสมัยเขาเรียนมัธยมใช่ป่ะ ตอนมต้นอ่ะเพื่อนไม่เรียกชื่อพ่อชื่อแม่เว้ย เพื่อนเรียกชื่ออากง
ฮะ ข้ามจังวะ
เออ เพราะว่าสมัยก่อนหน้าร้านอ่ะมันจะเขียนไว้เว้ยว่า อะไรวะแล้วมันก็จะรู้ว่าแบบอากงชื่ออาแปะเหลียง
อ่า
แล้วเพื่อนก็จะเรียกเหลียง แม่งเรียกชื่ออากงแบบแม่งไม่เรียกชื่อพ่อแม่แม่งเรียกชื่ออากง
โหเรียก อา ข้ามขั้นจัดจัด
ฮะ ไม่รู้อ่ะ
ตั้งอะไร
แต่ผู้หญิงไม่ค่อยมีชื่อเล่นพิเศษเลย
ไม่มี
แต่ยุคใหม่น่าจะไม่ค่อยมีแล้วแหละมั้ง อย่างของสายน้ำก็ถือว่าต้องเป็นยุคใหม่ป่ะเพราะขึ้นปีหนึ่งเนี่ย
เอ้ยน้องดูดีดู
ขึ้นปีหนึ่งนี่ตอนนี้ถือว่าเราเป็นยุคใหม่แล้วป่ะ
ถ้าชื่อขึ้นต้นด้วยสองพยางค์อ่ะเป็นเจนใหม่แล้ว
จริงเหรอ
อืมสมัยนี้เป็นเจนใหม่
ของเปิ้ลเขาไม่ได้ตั้งชื่อมาว่าเปิ้ลเลยเหรอ
หรือแอปเปิล
เปิ้ล
เปิ้ลเลยเหรอไม่มีแอปเปิ้ลเลยเหรอ
เปิ้ลไม่มี
แล้วพี่สาวชื่ออะไร
พี่สาว
เออ
พี่สาวเกิดที่เมืองจีนอ่ะไม่มีชื่อไทยแต่ว่าเขาชื่อจริงเขาชื่อวราวัน
อ้าว แล้ว
แล้วเพื่อนก็เลยเรียกวัน
อ๋อ
ตอนมาเรียนที่ไทย
อ๋อ
งั้นก็แสดงว่าเป็นสายเดียวกับเจนเพราะว่าเกิดมาแล้วมีชื่อจีน
แต่ว่า เออแต่คนที่บ้านอ่ะจะเรียกชื่อจีน
อ่านึกออกนี่ตอนนี้หลานโบก็ยังเรียกชื่อจีน แต่มีชื่อไทยเอาไว้ให้ไปโรงเรียนเฉย
เออ
นี่ก็มีชื่อจีนไม่มีใครเรียกเลย
คือพี่สาวไม่ได้อยู่เมืองไทยก็เลยไม่มีชื่อไทย
รู้ไหมก่อน
คือ
บอลมีชื่อจีนนะ
พี่บอลเป็นคนจีน เออเขาจะมีได้ไงอ่ะ
อ่ะเกิดเรียนสายจีนโรงเรียนในมหาลัยบอลต้องมีชื่อจีนนะเดี๋ยวไม่ฮิตเพื่อนเรียกไม่ถูก
จริงเหรอ
โอ้ยเข้าไปสัมภาษณ์อาจารย์แม่งมีแต่คนจีนเรียน
โอ้ยได้ดูบุกเบิกมาก
ตอนมีเดียนนะตอนอยู่โรงแรมเป็นรูปเท้าอะถ่ายรูปไม่ทันเป็นรูปเท้าออกมาเลย
เบียด มาคืนคือแบบโอ้โหซ้ายขวาซ้ายขวาแบบทำอะไรอยู่วะดู
ยังไม่ได้ไปซื้อกล้องเลยอ่ะ กล้องติดเตียงเด็ก
ซันแม่งจะเอาแปะเคอะ
นี่ นี่คลอดลูกมาปุ๊บนะวันที่3กูไปพิษณุโลกแล้ว
จริงดิ
น่าจะต้องไปเดี๋ยวดูก่อนไปกับเทลเนี่ย
เออหนูไปเลี้ยง หนูไปเลี้ยง
ขยันขนาดนั้น
ว่าง
แม่บุญธรรม
ต้องทำ
ไปนานนะ
2 วันไปกับเทลไปสามไปวันที่3แล้วก็ถ่ายวันที่4แล้วกลับ
ทีนี้มาเท่าไหร่คะ เท่าไหร่ก็24
แม่ไม่ทันปี
แม่ปีใหม่ปะ
มาเป็นเวลาไม่ได้ทัน
ฮะ
เพราะหลักๆใช่เพราะหลักๆถึงบ้านทัน
ใช่ปีใหม่ วันที่4คือวันที่ไหน
เพราะว่ามันจะหนัก พ่อแล้วก็ไปวันไหน
ถ้าเรา
บอกเนี่ยวันที่8 9
ไม่ใช่ไปวันที่4เสาร์อาทิตย์
อ้าว ไหนบอก3 ก็ไปแล้ว
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยววันที่ซันไม่อยู่ให้แม่พา
อันนี้ตั้งใจจะให้จับ
วันที่ 3 วันที่ 4
ให้จับเต้า
เราก็สบาย
เดี๋ยวเนี่ยคือจริงๆอะไปอบรมไอ้นี่มาที่เป็นเหมือนแบบที่สอนแบบเรื่องเข้าเต้า
มันก็พอ24 ไม่ใช่หรอที่แบบ
ที่แบบเรื่องน้ำนมอะไรแบบเนี้ย
มุกผ่าข้างหน้ามุกอาจจะต้องระวัง
ได้
ถ้าการให้นมแบบจากเต้านะซื้อหมอนจะดีแต่ว่าอย่างมุกมันผ่ามามุกไม่รู้ว่าหมอนมันทับไหมมันจะมีหมอนสำหรับคนผ่า
อ่ะหมอนให้นมนึกออก
ไม่เอาไปพาดกับเก้าอี้
นะ
พาดกับเก้าอี้
อะไรใครลูกเหรอ
อะไรคือผ้าเก้าอี้
หมอน หมอนมันมีเก้าอี้พาดอยู่ เก้าอี้เธอมันมี
อ๋อที่มีพนักแขนใช่ไหมมันจะไม่เข้า
อ๋อตอนแรกกูงงอยู่ว่านึกว่าเอาลูกไปพาดที่เก้าอี้
ไม่
เออ
พาดยังไงวะ
หมอน
อันนั้นน่ะ
หมอนมันใหญ่ใช่ไหม
ซื้อเตียงอันนั้นมายัง
มันจะพาดอยู่บนขาเก้าอี้เลยใช่ใช่มันจะพาดอยู่บนขาเก้าอี้เลย
มันเป็นหมอนตัวซีนะ นั่นแหละ
พาดอยู่ตรงแฮนด์น่ะ armchair
อันนั้นอะ
นี่ภาษาอังกฤษด้วย
อันนั้นอะถือว่ามีประโยชน์นะสำหรับ
เออยังไม่ได้ซื้อเลยยังลังเลอยู่ว่าต้องให้ว่าต้องซื้อไหม
แต่ว่า
ต้องซื้อไอ้นี่ด้วย
พอเราท้องสองเราก็โตแล้วไง
เข็มขัด
เราได้
เข็มขัดไอ้นี่
เข็มขัดพยุงเหรอ
เข็มขัดพยุงตอนผ่าคลอด
นี่
เออยังไม่ได้ซื้อเลยว่ะของ
ไม่เดี๋ยวกูถืออย่างนี้ก็ได้
เวอร์เวอร์
ไม่ได้ มันต้องคอยจับปากให้แบบ ปากมันให้ตรงหัวนมอ่ะ
นี่ไง นี่จับ
เพราะว่าเหมือนแบบถ้าให้ไม่ดีจมูกมันจะอุดที่
อ่ะ
นมเว้ยนึกออกปะ
เรื่องเยอะตักแดกเองนะ
นี่เขาบอกว่าเดี๋ยวของมาให้ชม
ไม่แต่ตอนที่เปิ้ลไปเรียนให้นมมาเขาบอกว่าถ้าผ่าข้างหน้าเขาไม่แนะนำให้นมด้านหน้าเขาแนะนำให้ด้านข้าง
ท่ารักบี้ไง
เป็นรักบี้อะ
ด้านข้างมันจะไม่ทับอันนี้ไปเรียนมายัง
เรียนมาแล้วท่ารักบี้
เราก็ขับ
ให้นอนให้เดี๋ยวจะให้นอนให้
เออ
เออก็มีท่านอน
อันนี้พอ ตอนโทนิกเรายังมือใหม่เราแบบเอามานั่งให้นมตลอดแล้วเราก็แบบทรมานมากตอนมีเดียนนะแต่มันต้องโตหน่อยปะวะมันต้องสักหน่อยนึงอะ
เออเนี่ยให้นอนให้เธอนอนให้เลย เหรอ
เพราะว่ามันน้อยมากๆมันไม่น่าได้อ่ะ
เหรอ
ตัวมันยังไม่ได้เว้ยตัวมันยังกิ้งไปกิ้งมาไม่ได้ต้องโตสักหน่อยพออย่างมีเดียนโหสบายเลยสอง นอนลูกก็ดูดพอดูดเสร็จก็ปล่อยเองก็นอนเราก็หลับสบาย
อ๋อ
เออ พอเริ่มโต
แต่เพราะมีเดียนตัวใหญ่ด้วยป่ะมันก็เลยจะยิ่งแบบ
ไม่ไม่ไม่
เกี่ยวไหม
มันก็ไม่ได้ตัวใหญ่นะอีเดียตอน
คือตอนคลอดมาแรกๆอ่ะเขาตัว
ยังไงก็ยุบยับ
ยังยุบยับอยู่ดีใช่แต่ว่าการให้บนที่นอนอ่ะมันก็ดีแต่ว่าบางทีท่ามันอาจจะไม่ได้เขาอาจจะแค่แบบบางตัวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ลูกไปแช่ช่องฟรีซ
ได้เหรอวะแต่ทำใจเรื่องหัวนมเลย
แตกแน่เลือด เลือดสิ
ตั้งใจให้เท่าไหร่ถามก่อน
ค่ะหมอให้ทายาเลยตอนนี้เลย
ถึงแค่ถ้าเริ่มมีควันแล้วถ้ารีบจัดนะ สุดยอด เลือดไหลไหล กัดจนเลือดไหล
หนูนาว
จริงเหรอ